มาครับเรามาเริ่มข้างที่สองกันเลยนะครับ <coughs> ข้างที่สองก็เริ่มแบบนี้เลยนะครับ วัดกะนะครับอ่าใส่เข้าไปนะครับ <coughs> วางไปสิบสี่เส้นคือกันนะครับ ใส่เข้าไป สอดใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่ สอดใต้หนังยางนะครับนี่ สอดใส่ว่างนะครับหมุนรอบนะครับ ใส่กันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า ใส่ไปให้มันครบนะครับใส่ไปสิบสี่นะครับรอบนี้ผมจัดลงสิบสี่นะครับรอบ รอบนี้จัดใส่สิบสี่เราก็ดูเหลี่ยมดูลายเบิ่งนะครับ ว่าเส้นตอกเรา มันเป็นจั่งใดนะเราก็จัดลงนะครับ ถ้ามันบ่เข้าท่าเข้าทางเราก็เปลี่ยนทางครับ นะครับจัดแบบนี้นะครับใส่ไปนะครับรอบนี้ก็ สิบสี่เส้นคือเก่านะครับ ในการวางอ่าข้างที่สองนะครับ อันนี้เป็นข้างที่สองนะครับซึ่งเส้นตอกเราเตรียมไว้แล้วนะครับเราก็จัดใส่เข้าไปจนกว่าจะหมด กล่องที่เราเตรียมไว้นี่นะครับเนาะ เราเตรียมเส้นตอกไว้พร้อมแล้วจั่งซี้นะ เราก็ใส่เข้าไปเราก็บ่ได้นับอีกนะเพราะว่าเรานับแล้วนะครับ เพราะว่านับเรียบร้อยแล้วว่ามีกี่เส้นนะครับใส่เข้าไปให้มันหมดกล่องที่กองไว้นะครับ โอเค ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดที่หลังนะครับ เพราะว่าเราสิได้กระแทกจัดเส้นตอกอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ ยังบ่นั่นนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องไปจัดเส้นตอกอีกเที่ยหนึ่งนะครับ โอเคหลังจากเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาจัด เส้นตอกนะครับกระแทก ให้เส้นตอกมันเท่ากันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ได้แล้วเราก็จะมากระแทกกันนะครับกับ ข้างแรกนะครับ ว่าเราสิมัดตรงใดนะครับ นี่นะครับ หมายได้ที่แล้วเราก็ จะมัดเลยนะครับจะล็อกเลยนะครับ เราก็จะมาเทียบเบิ่งนะครับว่าเท่ากันบ่นะครับ โอเค ได้การครับเท่ากันเราก็สิ ล็อกให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ เท่ากันแล้วนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ก็จะเป็นอันเซตนะครับ ชั้นแรกนะครับข้างที่สองนะครับ ชั้นที่หนึ่งข้างที่สองนะครับ สำหรับงานตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้นะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับเฮ็ดเสร็จก็สิไปส่งเลยนะครับ เตรียมส่งนะครับคู่นี้ เฮ็ดเสร็จนี่ก็คือส่งเลยนะครับ ช่วงบ่ายครับ โอเคเรียบร้อยครับ ใส่ชั้นที่สองต่อกันนะครับ ชั้นนี้เรียบร้อยครับ